ด้วยใช่
ใช
อ่
่
คือวันนี้วันที่
า
ยี่สิบสามอ่า
ธันวา
ธันวาวันเกิดพ่อผมพอดีอะไรเงี้ย
อ่
ใช่ค่ะ
เออก็ไม่มีเวลาจะไปฉลองด้วยแต่ว่า
า
คุณพ่อเลย
พาพ่อมาดูหนังด้วยพ่อนั่งอยู่ข้างบนนี่
นี่
สุขสันต์วันเกิดนะครับคุณพ่อครับ
อ่าเดี๋ยว
Happy Birthday คุณพ่อนะ
สวัสดีครับคุณพ่อ
เดี๋ยวพ่อรบรบกวนโรยตัวลงมาเพื่อให้
โบ๊ทนั่นพ่อ
หยอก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 ใช่ใช่
อ่ะจริงๆวันนี้ข้างบนเป็น Family Day นิดนึง
ใช่
ใช่
คุณแม่ภูวินก็อยู่
พ่อแม่ภูวินก็มา
ใช่แม่
แล้วพี่สาว
เนาะ
พี่สาวผมก็มา
มาสตาร์เออเป็น Family Day
ครบ ทั้ง Family
ครบเลย
ใช่ครับ
พี่พี่สาวคุณมาทุกเรื่อง
อ่า
เออครับ
สนุกสนุกนะเพราะว่าเรื่องนี้มันดูได้ทุกเพศทุกวัยจริงๆอ่า
ใช่
อืมครับ
พี่วินปิดสวยไหมโอเคต่อภูวิน
ครับผมอ่าเชิญนะ
เป็นไงบ้างมูฟาซ่า
ครับผม
สนุกไหม
อุ้ยสนุกสนุกมากเลยคือ แล้วผม joy มากด้วยกับเรื่องนี้เพราะว่าสองคนนี้เนี่ยไม่เคยดู The Lion King ที่เป็นภาค original
เออ
เออก็เลยรู้สึกแบบเอ้ยหนังเรื่องนี้เนี่ยน่าจะเป็นแบบเรื่องที่สนุกมากๆสำหรับผมเองที่ได้เห็น reaction เขาในการดูหนังที่เป็นเป็น prequel แล้วกันของหนังที่ในตำนานขนาดนี้ก็รู้สึกว่าเอ้ยวันนี้
อ่า
enjoy มากๆครับผมแล้วทุกคนสนุกไหมวันนี้ อ่า
อ่ามันก็กลับบ้านได้แล้วสินั่นน่ะ
สตางค์
เราเล่นเราเล่น
ยังยังยังใจเย็นใจเย็น
อ่ะแล้วพี่สตางค์ชอบไหม
ครับผมเหมือนกันครับก็อย่างที่ภูวินบอกไม่เคยไม่เคยดูครับ แล้วก็เออมันดูครั้งแรกก็รู้สึกว่าเออไม่แปลกใจที่แบบว่า เออภาคก่อนก่อนภาคก่อนไม่ใช่ครับที่แบบทุกคนชอบเพราะว่าเออมันดูแล้วสนุกแล้วก็ดูง่ายดูได้ดูได้ทุกเพศทุกวัยด้วยอย่างเนาะคุณพ่อโฟนก็มาใช่ครับน้องภูวินก็มาก็
อ่า ใช่ ค่ะ อ่า
ใช่ครับ
รู้สึกสนุกครับดีใจที่ได้มาวันนี้ครับ
อืม
นี่โอเคค่ะสาระทั้งหมดจะมีเท่านี้นะคะ
อ่ะ
ครับ
ไป
อ่ะ
ไป challenge เนาะ
ไป
มี เอส เอฟ Plus เอ่อ เอส เอฟ Challenge เพราะว่าต้องบอกเลยว่ารวมตัวกันได้หลายกลุ่มขนาดนี้เราก็เลย
ครับ
อืม
ทำ Challenge คุณน่าจะโดนแท็กไปบ้างแล้วแหละเพราะเมื่อ
จริง ครับ ใช่
เนาะ
อ่า
วานเขาเปิดไปแล้วกับแก๊งฮอปเนาะ
แล้วเมื่อวาน แอบเห็นในทวิตเตอร์ว่ามีคนเขียนว่าโปรดอย่าเปลี่ยน
เราเรา
scoreboard เขาขอยืนหนึ่งอยู่แบบนั้นอยู่อย่างเดียว
เออเมื่อเช้า
เออ
ใครครับ
เขามาเม้น เจมินายเพราะว่าตอนนี้เจมินายที่หนึ่งอยู่
อ๋อเจมส์เหรอ
อ่า
แล้วเจมินายอ่ะไม่รู้เป็นดวงหรือไม่รู้เขามักจะเป็นคนเปิด challenge เสมอ
อ่า
และ
แล้วเขาก็จะที่หนึ่งแค่วันเดียวแล้วหลังจากนั้นเขาก็ <laughs> เขาอะ
สงสาร
เขาอะก็เลยบอกแฟนๆของรอบเมื่อวานไปว่า
อ่า
ถ่ายไว้แล้วก็แชร์แค่อันเนี้ยวันเดียว
อ๋
อ๋อไม่ต้องแชร์ตารางที่มัน
พอ เมื่อ
อ
อัปเดต
เช้าพวกพี่โพสต์อัปเดตตารางเขาก็บอกว่า อัปเดตแค่ครั้งเดียวพอนะ
โอเค
หลังจากนี้ไม่ต้องอัปเดตแล้วอะไรเงี้ยก็แบบว่าเขาจะได้อยู่เป็นที่หนึ่งแต่ไม่แน่นะเขาทำไว้ดี
อ๋อ
เฮ้ย
ใช่
งั้นรอดูรอดูเพราะนอกจากเจ
เออ
แล้ว
มีไนน์ได้ข่าวมีอีกคนหนึ่งเหมือนกันที่เขาพูด statement ไว้เหมือนกันว่ายังไงนะ
statement ว่าอ๋อคืออ๋อวินนี่เหรอ
ใช่
คือเขาบอกว่าเขาจะแพ้ใครก็ได้แต่ไม่แพ้ผมใช่ไหมเออ
อ่า อ๋อ
แต่ว่าเดี๋ยวผมจะชนะเขาอีกเออ
เฮ้ยแต่ผมว่าเขาแพ้บ่อยนะเขาแพ้ทางคุณบ่อยเหมือนกันนะ
อ้าว
นี่
วินนี่
ไอ้หนูไปเป็นพิธีกรมา
เราจะให้ดู challenge ก่อนหรือว่าเล่นก่อน
อ่ะ เราดูผลกันไหม
ดูผลก่อนไหม
ดูผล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 นิดนึงอ่า
ดู challenge ก่อน อ๋อ
วันนี้เลยครับคุณเจมีไนน์นะคะ
อุ้ย
อ๋อ
สองนาทียี่สิบวิแล้วก็จริงๆมินนี่ก็
โห
โอ้
สูสี
ย
สองนาทีสามสิบเก้าส่วนพี่พร้อมก็คือ
ใกล้ๆเนาะ มีพร้อมไปไกลอยู่พอสมควร
โอ้พร้อมขี้เหร่มากพร้อมโอ้โหสามนาทีพร้อม
คุณยังไม่ได้เล่นแป๊บนึง
อ๋อหมายถึงเวลาเหรอพี่กิเลสอะ
ใช่ สามนาทีสี่วิอ่
อย่า
ยอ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 
า
อย่าเพิ่งพูด
โทษโทษโทษอันนี้อันนี้อันนี้แรงไปอันนี้ไปอันอันนี้เอาใหม่เอาใหม่แก้แก้
อย่าเพิ่งพูด
อาโฟสกูว่านะมึง
แก้
โอเคครับอ่ะเดี๋ยวขออุปกรณ์เลยครับ
นาทีห้าสิบ
อุปกรณ์
อะไรนะ
นาทีห้าสิบ
ขึ้นมา
อ่ะคุณดูเกมก่อนว่าคุณต้องเล่นอะไร
อ่ะดูเกมก่อน อ่ะหลบให้อุปกรณ์สักนิดนึง
เพราะบอกเลยว่าไม่ง่าย